ปกติคำว่า go ที่แปลว่าไปอะนะคะ ถ้าเราจะไปไหนก็เราก็จะใช้ to เป็นตัวเชื่อมอยู่แล้วใช่ไหมคะ เช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าไปทำงาน go to work คำว่า work ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นคำนามนะคะ ซึ่งใช้ to นะคะ เป็น preposition นะคะ เอาไว้เชื่อมคำนาม ซึ่งก็คือคำว่า work นั่นเองนะคะ ก็ go to work ไปโรงเรียน go to school หรือว่านะคะ ถ้าเกิดว่าจะไปซื้อของสดมาทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ the grocery store ก็จะเป็นที่ที่เราไปได้นะคะทั้งฝั่งอเมริกันนะคะคำว่า supermarket เนี่ยจะไม่เป็นที่นิยมใช้นะคะเขาใช้คำว่า grocery store อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะไปซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็น supermarket เนี่ยแหละ ก็คือ go to the grocery store แบบนี้เลยนะคะ go to เป็น preposition แล้วก็บวกด้วย noun แต่มันก็จะมีกรณีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราจะไปแล้วก็ทำอะไรนะคะ มันก็จะไม่ใช่สถานที่และคำว่าทำอะไรอะคำว่า go ก็เป็น verb อยู่แล้วทำอะไรมันก็จะเป็น verb อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าแบบนี้แล้วก็เราไม่ต้องใช้ to มาเชื่อมเลยนะคะ เช่นบอกว่านะคะ ถ้าเกิดจะไปกิน go eat ไปกินกันเถอะ let's go eat อย่างนี้เลยนะคะ หรือไปหาอะไรกินกันเถอะ let's go get something to eat อย่างนี้นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งถ้าบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาเอง ไปบวกคุยนะคะ I'll go talk to him. I'll go talk to him แบบนี้ได้เลยก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่า go แล้วก็ to เนี่ยจะต้องบวกด้วย noun ค่ะ เพราะว่า to เป็น preposition ทำหน้าที่ไว้เชื่อมคำนามนะคะ แต่ถ้าบอกว่าไปทำอะไรก็เอา verb go นะคะ บวกด้วย verb ช่องหนึ่งอีกตัวหนึ่งได้เลยค่ะ โอเค ก็ลองไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ